ทำพาเด็กน้อยนักหลอกนักเรียนมา ก็เลยอันสิไปหาเบิ่งไข่เป็ดบ้านแม่เลี้ยงบอกเพิ่นไว้แล้วล่ะ พากันเฮ็ดข้าวผัดข้าวหยังไปวันที่ 24บอกแม่วันมาเด้อ
24
เออข่อยสิเฮ็ดโรงทาน เฮ็ดหลายอยู่คนกันอีอัน เขาเจ้าอันมาจากเมืองนอกเมืองนา อุ้ย อันสับถิ่มสองสามหนอแล้วว่ามันอันมันออกมันใหญ่มาถนน
ซื้อบ้านหัวแดงมาเจ้านี่60 บาทหวีหนึ่ง กล้วยแพงกว่านี้
กล้วยใหญ่
อันนี้ภาษาว่าเห็นมันนั่น เชี่ยมันเหย้านะยังว่าเอาของหลานจักหน่อย
เอาโลดเอาโลดนี่ สับถิ่มหลายแล้วนี่เอาไปวัดมื้อเช้าให้แม่ยายต้อยไปวัด
ปลาเปิดต้มปลาแล้วจะกล้วยเขาใหญ่ผมว่า
โอ้อันนี้กำลังตอกเขี้ยใหม่อันที่จริงนี่ค่ะมันอยู่กับน้ำจังซี่มันงามพ่อตานี่
แม่นอยู่
มันดอกมาอาศัยน้ำเด้อเอาไปปลูกใส่ในน้ำนำแน่
น้ำมันหึ่ม เขาอาบน้ำอาบหยังก็ไหลลง
เออนั่นล่ะมองอาบน้ำอาบหยังเฮานั่นล่ะ นี่ พ่อตาแล้วค่อยๆคนเอาเออนั่นล่ะมันจังงามเพราะว่ามันอยู่มอ เออ อยากให้มันใบมันกวมมาทางนี้เวลาขี่รถขี่ลามันจังบ่ผ่านตา <coughs> นั่นนอนึงก็ก้นเอานั่นข้างกันนั่นเออ ก้นเอาออกโลดนั่นมันแพร่เรียอยู่ดอก ก้นเอาโลดมันอยู่ติดกันเอาไปโลดสองนอนั่นไอ้ปลูกหม่องใดมีน้ำหลายๆพี่น้องมันจะแพร่ออกเนาะ พุ่น
ยายมันเชี่ยไง
พุ่นเขี้ยหนึงมันตกแล้วพุ่น พุ่นเขี้ยหนึงก็เพิ่งตกน่ะสองตกสองตับสองตก
ปลูกไม่ต้องตายหรอก สั่งอย่างนั้นเขาบอกเครียด
ไปปลูกไว้มันก็ได้กินหน่วย
พอได้กินเสียตายไปก็พาให้ลูกหลานได้กินซะตัว
เออโอ้ยเว้าซื่อๆเนาะเอามาตาหน้าแม่ยายต้อยเอาอันกะล่างป่าไปทับ ตายแหล่บ่ตายแหล่ยายว่าซั่นแม่จังได๋ข้อยก็สิเอาไปปลูกซะของต้นนี้สิตายแหล่บ่ตายแหล่บ่ฮู้ซ่าเอาอัน ไม้เอาไหลไปเต่งไว้ โอ้ยได้ไปขายจักว่าเท่าใดเคียแล้วนี่แต่เอามาปลูกต้นเดียวนั่น เป็นร้อยต้นแล้วพ่อตาคันบ่เว้าโพดนั่น
เมียนอยู่แล้วกับแก้ว
แฮ่ก่อละ10ละ10ละ10บาทนี่ พญายาคมเห็นพญาเคนเอาไปขายเนาะตัดไปใบไปขายบ้านไม่ใหญ่หยังก็ขายกล้วยทอดนั่น นั่นละ ได้เที่ยละ300 400เงินพ่อตาหนูว่าเอามา <coughs> ให้พญาเคนผู้ละเครื่องละเครื่องเที่ยละ100 200ปันกัน
เดี๋ยวคนเดียวว่ากล้วยแพงนี่หมอเดี๋ยวนี้
บาทนี่หนูไปซื้อหมู่บ้านนี่35 บาท หวีน้อยๆนั่น35 บาทให้พญาเคนไปหน้าเอาไปวัดหวีหนึ่ง
มีตำหนึ่ง40 บาท
35น้อยๆออดปอด
หมอว่าซั่น
บาทนี่
แล้วหวีหนึ่ง
นกมันกินเลยสับลงบาดนี้ก็เอาไปวัดเนี่ยใหญ่คนเนี่ยผู้นั้นผู้นี้แน่เนาะบาดที่นี่ ก็เลยว่าเอ้ยว่าซั่นอัน แต่ว่าฮอดยามบุญก็ทอดกฐินจังซี่เราก็ได้จังหวะพอดีก็ได้เอาไปวัดอยู่เด้ ได้เอาไปหลายหุ่นอยู่มื้อเช้าก็ฝากยายไปใส่บาตร ไปซื้อเมื่อวานนี่35 บาทหวีหนึ่งหวีน้อยๆออดปอดซะ นั่นล่ะ
จังขอไปสั่งอันน้องไม้ไว้ หลานจะหา10 บาทเนี่ยเพิ่นตาไว้
โอ้ เอาหน่อไม้ไปขายให้เพิ่น
บ้านบ้าน
เออ นี่เคียกับพึ่งกี้หัวไปนี่ นี่นึงแล้วเอาดีไปให้ยายเดียนบ่มี เอาไปแก้มต้มให้ยายเดียน เลาก็เจ็บขาป่วยดอก เลาขาเลาย่างบ่ค่อยนั่นปานใด ยากกับขาผู้เฒ่าเนาะ
แม่น
เออ
ทำนี่ก็เมื่อยนี่ล่ะ
เมื่อย เซางาบเซางาเอาไปเอาอีกจักหน่อไป
นี่ก่อนนี่
นั่นล่ะหน่อน้อยๆนั่นเห็นบ่นั่นมันเดออกมานั่นไปเอาอีกโลดนั่น
จอยรับเดี๋ยวกัน
เออ
หมอบมาเอาหน่อยว่าพาไปพักปีนะว่าตาว่า
อ๋อ
คนเจ็บมากนะ มันเหมือนทำงานเทศบาลเนาะมันขับรถ
เออ
เศษผ้าลงน้ำนี่เขาตัดผ้าเขาเอาของไว้เขามาขึ้นเดี๋ยวมันดีเขาเอามา
อืม
แล้วก็ตายไปเฮ็ดเก๋นั่น
อืมอืมอืม
เต็มรถหมอกอกแล้วสิพูดถึงฮอดสิ
อืม อืม
เจ้าคนใจ
อืม <coughs> เขาเจ้ามาเห็นหน่วยเขาเจ้าสะออนเขาเจ้าเอาไปหลายหลายต้นแล้ว
คือดกกักเนาะ
บักพร้าวก็คือกันพ่อตาผลมันอยู่กับน้ำเอานี่
อยู่หันมันบ่ทนแม่งอันนั้นกระลอกกระเตีย
โอ้ยได้ขายได้เฮ็ดบุญก็หลายแล้วเด้อไปล้างหน้าอันหน้ากะโหลงก็หลายแล้วเด้อนี่หน้าคนตายนั่น
กระลอกกระเตีย
เออ
ผู้ตายยังมายังมันอยู่ป่าเนาะ
เออ
มันอยู่บ้านมันคือว่า
กระลอกคือกันแล่นลิดๆอยู่นั่น <laughs> กระลอกก็แล่นไปแล่นมาอยู่คือกัน ได้กินแน่ได้ขายแน่ได้เอาบุญแน่คือกันเอาไปวัดแน่คือกัน
ต้นแล้วข้าว
เออ แต่ว่าได้เอาไปปลูกหน้าสองต้น เอามาจากภาคใต้พุ่นเอาไปยายต้อยปลูกอยู่หน้าแล้ว หัวเฮียนท้ายเฮียนสองต้น
โอ้ยปวด
เออ เอามาจากภาคใต้พุ่นเด้อันบักพร้าวน้ำหอมคว้างเบิ่งมันสิใหญ่มันสิเป็นหน่วยดีบ่คันมันออกหน่อจังเอาไปปลูก
ซุ่มอยู่หน้า
เออเอาไปปลูกได้สองต้นกำลังงามความเที่ยงแอวนี่ล่ะคันมันใหญ่มันหยังมามันออกลูกออกดกออกมาก็จังเอาหน่วยมันไปแพะไปพอไปแพร่เขาเอามาจากภาคใต้เขามาฝากหมู่เอามาจากภาคใต้หมู่ไอ้แก้มไอ้แดงมันเอามา มันขายผลอันต้นไม้ต้นเอามาให้สองต้นสองเบี้ย นี่หน่วยบักพร้าวนี่บักกล้วยอ้อยนี่นั่นก็ตกหวีตกเขี้ยอีก
ตอนนายกกันเขาบ่ไล่ออกหลงวันเพราะแต่เพิ่งเข้าขึ้น
เออ เออเพิ่นหมดว่าละเพิ่นแล้วเพิ่นเอาออกกันนั่นแล้วก็สร้างเพิ่นเถาะเอา
วันนี้